ก่อนดูคุยแซ่บShow ต้องทำไงคะ
อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งและอย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับผม
Subscribe พี่แหมจัดเลยค่ะ
ประมาณนั้น คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญคนต่อไปของเราเนี่ยหนิงรู้ไหมว่าเป็น ซี อี โอ สาวสวยไฟแรงวันนี้
ค่ะ
เธอจะมากับเรื่องราวในที่ยุคที่เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับการใส่ใจตัวเองสำคัญกับการใส่ชีวิตประจำวันด้วย และสิ่งที่เป็นปัญหานะเราบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเนี่ยผู้หญิงคนนี้ช่วยคุณได้เพราะเป็นคุณแพร มัลลิกาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ซี อี โอทำไมต้องสวยขนาดนี้ครับ
ะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ไม่เขินนะ
ไม่เขินค่ะ
ไม่เขินไม่เขินเอาสิ่งที่พี่พี่พูดไปถูกต้องไหมพี่
ไม่เกิดค่ะ
ใช่ค่ะ
บอกต้องดูแลตัวเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะ
แต่หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าดูแลตัวเองเรื่องรูปร่างหน้าตาผิวพรรณเนอะแต่จริงๆเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องใส่ใจเลย
อืม อืม ค่ะ ก็คือดวงตาของเราเนี่ยแหละค่ะ
อืม
คือถ้าผิวพรรณน่ะ ช่วงที่เราโทรมอาจจะทาครีมบำรุงได้ หรือว่าไปคลินิกได้ แต่ถ้าเกิดเราปล่อย ล ปละละเลยเกี่ยวกับดวงตา มันจะทำให้ตาเราดูแบบ อดนอนก็ตาดูหมองคล้ำ
อ่า
ตาดูเหลืองแล้ว
อืม
หรือว่าการเล่นมือถือเยอะ
ค่ะ
ๆ เนี่ย ก็จะทำให้ตาเราดูแดง ๆ ตาแห้ง แสบตา ตาล้า อะไรอย่างเงี้ย เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมากเลยในยุคนี้ค่ะ
อืม คนไทยเป็นเยอะไหม
เป็นเยอะมากค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยคนที่จะเริ่มเป็นอาการเนี้ยคืออายุมากขึ้น แต่เดี๋ยวเนี้ยค่ะ
ค่ะ
คนเป็นอายุน้อยลง เพราะว่าพฤติกรรมที่จ้องจอมือถือทุกวันนะคะ
อืม
หรือว่าทำงานหน้าคอม
อืม
หรือว่าการใส่คอนแทกเลนส์นี่แหละค่ะ มันจะทำให้เราตาแห้ง
อื
อ๋อ
ขาดความชุ่ม
ม
เพราะพี่จำได้ว่าตอนตอนสมัยพี่มาเมืองไทยใหม่ๆ
ชื้นค่ะ
ค่ะ
พี่เคยเป็นโรคสายตายาว
อ่ะ
เลยต้องมองเธออยู่ห่าง
อืม
เกี่ยวไหมล่ะพี่
<chuckles>
เออแต่จริงๆก็มันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จริงเนอะเพราะว่าไอ้เรื่องคอนแทคเลนส์เนี่ยเด็กสมัยเนี่ยเองอ่ะบางทีเขาไม่ได้เป็นอะไรเกี่ยวกับอาการทางสายตา
ค่ะ
แต่ก็ไปใส่เพื่อ่แฟชั่น
ใช
แล้วคนส่วนใหญ่ใส่คอนแทคเลนส์เพื่อแฟชั่น
ใช่ค่ะ ใช่
ๆอืม
มันก็ส่งผลกระทบต่อปัญหาเรื่องดวงตาที่จะมาก่อนวัย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ทั้งใส่คอนแทกเลนส์เอง แล้วก็เล่นมือถือเยอะอีก เดี๋ยวนี้ก็ชิดหน้าจอ อย่างงี้
อ่ะ
อืมใช่
พวกแสงสีฟ้าจากมือถือเนี่ยค่ะเข้าดวงตาเรา ทำให้เรามีปัญหาดวงตา
อ่ะ
เหรอเดี๋ยวก่อนแล้วที่อยู่ข้างหน้าคุณแพรเนี่ยที่เป็นเม็ดเนี่ยมันคือแคปซูลที่เราทานได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นแสดงว่าเจ้านี้คืออาหารเสริม
ใช่ค่ะเป็นตัวบำรุงดวงตาค่ะ
มันจะช่วย อืม
อ๋อ
บำรุง เอ่อ เสริมเรื่องของจอประสาทตา คือในดวงตาของเราเนี่ยจะมีสารที่เรียกว่า ลูทีนและซีแซนทินอยู่แล้ว แต่พออายุมากขึ้นนะคะ อายุมากขึ้นหรือการใช้งานดวงตาที่หนัก ๆ ทำให้สารตัวเนี้ยมันลดลงลดลงเรื่อย
อืม
ๆ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนการบำรุง เหมือนเติมอาหารที่มีสารสกัดในกลุ่มลูทีนและซีแซนทินเติมเข้าไปให้ดวงตาของเรานะคะ
อืม
ในอัตราส่วนที่ร่างกายต่อวันต้องการใช้
อืม
ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยหลายๆคนเวลามารายการเราเนอะส่วนใหญ่ก็จะมาคุยกันเรื่องความสวยความงามเรื่องผมเรื่องรูปร่างวันนี้ทำไมถึงเอาเรื่องเกี่ยวกับดวงตามาฝากแฟนๆรายการนะคะ
อา ค่ะ เพราะว่าคิดว่าเป็นปัญหาหลักเลยในช่วงนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็มีคนมาปรึกษาในแบรนด์เราเยอะมากว่า มีตัวบำรุงดวงตาไหม
อา
เพราะว่ารู้สึกแสบเคืองตา แต่ก็ไม่รู้จะหาตัวบำรุงอะไรดี
อา
เออจริงเพราะมันมันไม่ใช่ topic ที่คนส่วนใหญ่
อาคุยกันได้
ใช
จะพูด่ถึงหรือจะ
คุย
ใช่ค่ะ
ใส่ใจใช่ไหมถ้ามันมาเป็นเม็ดสมมติเป็นพี่
ค่ะ
พี่ต้องทานบ่อยขนาดไหน
ก็ยังไม่มีอาการอะไรเลย อยากที่จะบำรุงอะนะคะ เราก็ทาน
อืม
หนึ่ง เม็ดค่ะ หลังอาหารเช้า
ค่ะ
หลังอาหารเช้านะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าคนที่เริ่มมีอาการแบบตาแดงแสบตา
ค่ะ
มีอาการข้างเคียงของดวงตาเนี่ยเราจะทานเป็น
ค่ะ
สอง เม็ด ก็คือหลังอาหารเช้า หนึ่ง เม็ด หลังอาหารกลางวัน หนึ่ง เม็ด แบบนี้ค่ะ
อ่า ก็เป็นสองเม็ดต่อวัน
อ๋อเอาแต่เย็นเย็นนี้ไม่ควร
ใช่ เย็น เย็นก็ได้ค่ะ แต่ขอหลังอาหารมื้อเช้าเนี่ยเป็นตัวหลัก หนึ่ง มื้อ
ยังไงก็ตามต้องเป็นหลังอาหารเช้าก่อน
ใช่ค่ะ
อ่า ตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะ
อาโมนิลูทีนค่ะ
อาโมเนียเจ้าตัวนี้มีมีสารประกอบอะไรบ้างครับในนี้
อ่า ก็จะมีลูทีนและซีแซนทีนนะคะ มีสารสกัดจากดอกดาวเรืองค่ะ มีบินเบอร์รี่นะคะ
อืม อืม
แล้วก็มีผงน้ำมันปลาที่ช่วยทำให้ตาเราดูชุ่มชื้นนะคะ ลดอาการตาแห้งได้ดีนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจาก อ่า ตัวทอรีนค่ะ สารสกัดที่ได้จากไข่ขาวแล้วก็มีสารสกัดจากแครอทค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นสารตั้งต้นวิตามิน เอ แล้วก็จะได้ตัววิตามิน เอ ที่บำรุงสายตาเรา
อ่า
อื
ค่ะ
ม
แล้วทานได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่จนถึงเท่าไหร่
สิบสี่ปีขึ้นไปเลยค่ะ
สิบสี่ ปีขึ้นไปจนอายุเขาเรียกอาวุโสอะเนอะผู้ใหญ่ทั้งหลาย
ใช่ ใช่ใช่เลยค่ะ
ผู้หญิงและผู้ชายก็ได้เหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ อย่างตัวแพรเองเนี่ย
อ่ะ
บางช่วงที่แบบตาแดงๆมากๆ แล้วพรุ่งนี้จะต้องไปงานสำคัญ เราก็ไม่รู้จะหาตัวบำรุงอะไร หยอดตามันก็ยังไม่หาย ก็ได้เจ้าตัวนี้แหละค่ะ เป็นตัวแบบกู้ให้เราในวิธีเวลาที่ฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดีขึ้นมา
อืม อ้าวแล้วจริงๆจะบอกว่าของเขาดีจนมีเขามีมีผลรับรองด้วยใช่ไหม
ค่ะ
จากไหนเอ่ย
อันนี้ก็คือมีใบรับรองทั่วไปก็คือ อย. นะคะ อ่า อันนี้เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว แล้วโรงงานเราอะค่ะ ก็มีได้รับมาตรฐานทุกอย่างครบ แล้วก็สารสกัดของเรานะคะ นำเข้าจากอเมริกา แล้วก็อิตาลีค่ะ
อืมอ่ะมาถึงคุยแซ่บโชว์เอาของดีมาขนาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วผมมั่นใจนะครับว่าหลายคนแฟนรายการของเราเนี่ยตอนนี้กำลังดูทีวีรายการเราดูอย่างนี้อยู่
ค่ะ
<laughs> สายตาเริ่มไปแล้ว
ใช
ใช่
โปร่โมชั่นดีๆหน่อย
ได้เลยค่ะ โปรโมชั่นนะคะ ก็คือซื้อ สาม แถม หนึ่ง ค่ะ ปกตินะคะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท วันนี้ลดให้เหลือ
ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
โอ้เลขสวยเลยหนึ่งพัน
อ่
ค่ะ
มีทอนด้วยนะ
า
ค่ะ
ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อนะคะ ก็ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ เก้า หก สาม หก สาม ค่ะ หรือว่าสแกนไลน์หน้าจอได้เลยค่ะ
ไลน์ at ซี อี โอ Shining หรือว่าคิว
ใช่
อาร์ Code หน้าจอก็ได้
ใช่เลยค่ะ
ใช่
เนี่ยพอพอผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาแบบนี้เอาจริงๆ
ค่ะ
ก่อนมารายการเราเนี่ยเสียงตอบรับจากคนจากลูกค้าของเราเป็นไงบ้าง
หืม ดีมากเลยค่ะ เพราะก่อนที่แพรจะขายเนี่ย แพรเทสกับอาสาสมัครที่มีปัญหาดวงตา สี่สิบ คนก่อน
ค่ะ
ว่าเขาเห็นผลดีไหมปรากฏว่าเห็นผลลัพธ์ค่อนข้างชัดเจน
อืม
แล้วก็สี่คน
อืม
สี่สิบ คนนี้ค่ะมารีวิวให้ดู แล้วก็ สี่สิบ คนนี้เป็นฐานกำลังสำคัญเลยที่แบบไปบอกต่อ
อ
ทำให้กลับมา
อืม
า
ซื้อ แล้วก็แบบว่าอันเนี้ยมันเห็นผลจริง
พี่ถามเป็นความรู้หน่อยสิ
เออ
ๆ ค่ะ
พี่จะมีปัญหาเรื่องเวลาอ่านสคริปต์บนเวทีอย่างเงี้ยเวลาไฟมันน้อยอ่ะจะไม่เห็นเลยมัน
ค่ะ อ๋อ
อันนี้อยากรู้ส่วนตัวช่วยไหม
ช่วยค่ะ ในเรื่องของ เอ่อ การมองเห็นในที่มืด หรือว่าในเรื่องการแพ้แสงตัวนี้ก็ช่วย
อืม
อา
ได้ค่ะ
อ๋อตัวนี้ช่วยได้
ใช่ค่ะ
หนูช่วยเก็บไว้ให้พี่ขวดหนึ่งด้วยนะ
อืม <laughs> จริง ๆมันควรจะต้องทานต่อเนื่องไหมคะ
<chuckles>
ลักษณะคล้าย ๆ อย่างงี้
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าคนที่มันมีปัญหาอะไรอย่างพี่
อา
พี เค อย่างเงี้ย ควร ควรจะต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม พี่ขวดเดียวคงไม่น่าจะพอ
<laughs> งั้นแกแอบเก็บให้พี่สองขวด <laughs> อ่ะ
<laughs> ไม่แต่จริงๆซื้อโปรโมชั่นก็ได้ เพราะจริงๆต้องบอกว่าวันนี้โปรโมชั่นที่จัดมาแบบคุ้มมากๆ คุณแพรย้ำโปรโมชั่นอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ก็ซื้อ สาม แถม หนึ่ง นะคะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ อ่า ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ เก้า หก สาม หก สาม ค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ เก้า หก สาม หก สาม หก สาม ค่ะ หรือ add ไลน์นะคะ แอท ซี อี โอ shining ค่ะ
อืม
หรือสแกนได้เลย
หรือว่าคิว อาร์ code ที่อยู่หน้าจอก็ได้นะคะ ถ้าเกิดวันนี้รับไปสี่ขวดในราคาเพียงแค่
ค่ะ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และเห็นบอกว่าอ๋อโทษค่ะ
ค่ะ
รับไปสี่ขวดในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าหนิง
โอ้ยตาฉันก็แย่
ค่ะ
หนิงจะเอา
แล้วเนี่ย
แกซื้อเลยเนี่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 ย
เห็น นี่เห็นบอกว่ามีการรับสมัครตัวแทนด้วย
ใช่ค่ะ รับสมัครตัวแทนทั่วประเทศเลย
อ่า รับสมัครตัวแทนทั่วประเทศด้วยก็คุ้มแหละซื้อสามแถมหนึ่งก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
สี่ขวด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เอาย้ำอีกทีย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หกสี่
ค่ะ
เก้า หก สาม หก สาม แล้วผมมั่นใจนะครับว่าแฟนรายการของคุยแซ่บโชว์น่ะคุณต้องเป็นหนึ่งในลูกค้าเพราะผมเองก็น่าจะเป็นแล้วนะตอนนี้จะเป็นแล้วนะฮะ
อ่านะคะ
ไลน์ เอส ซี โอ Shining หรือ คิว อาร์ Code หน้าจอเลยนะครับซื้อสามแถมหนึ่งจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อย
ค่ะ
ค่ะ
คุณแพรคิดแค่เก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้า บาท
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อืม
ลูกค้าส่วนใหญ่ให้ feedback ในเรื่องของการทานมาเป็นยังไงบ้างคะ สักกี่วันจะเห็นผล แล้วก็
อืม
เออกี่วันนะแพร
ทานต่อเนื่องแล้วจะยังไง
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ ก็จะรู้สึกว่าอาการตาแห้งตาแดงแสบตาตรงนี้ลดลงค่ะรู้สึกตาชุ่มชื้นขึ้นนะคะ
อืม อืม
แล้วก็มองเห็นอะไรได้คมชัดขึ้นนะคะ
ก็คือคือเอาสมมติสมมติที่พี่นั่งกินเดือนนึงอะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เรื่องไฟหรี่แล้วพี่มองไม่เห็นอะไรเลยนะ
จะดีขึ้นใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันจะช่วยจะดีขึ้นเหรอจริงเหรอ
ดีขึ้น
อุ้ยน่าสนว่ะ
อันนี้รีวิวเยอะมาก
คือจริงๆหนิงว่านะ อันเนี้ยเป็นลักษณะของอาหารเสริมใช่ไหม
อืม
คือถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาก็คือปรึกษาแพทย์ก่อนแหละ
ใช่ ค่ะ
อันดับแรก แล้วก็เอาตัวเนี้ยเป็นตัวช่วย
ค่ะ
ก็คือเหมือน
ใช่
เหมือนเป็นอะไรที่มันเป็นอาหารที่เราจะต้องทานทุกวันอย่างนั้น
ค่ะ
อืมอืมอืม
มากกว่าไหม
ใช่ค่ะ อย่างอันเนี้ยมันเท่ากับเราได้ลูทีนกินแครอทประมาณ สี่สิบ หัว
อ
โอ
ซึ่ง้มัน้ยากมากใน
อ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่พี่พีเคจะเอาแครอทสี่สิบหัวมานั่งกินทุกวันน่ะ
ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยด้วยอ่ะเออแล้ว
<laughs> ไม่อร่อยเมื่ออ่ะย้ำโปรโมชั่นอีกหนึ่งรอบคุณแพร
ได้เลยค่ะ ก็คือซื้อ สาม แถม หนึ่ง นะคะ จะได้ สี่ กระปุก ราคานะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
จากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับสั่งซื้อได้นะครับที่
จากปกติ
ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ เก้า หก สาม หก สามหรือว่า
ค่ะ
ไลน์ at ซี อี โอ shining หรือว่า คิว อาร์ Code หน้าจอเลยนะครับ ซื้อสามแถมหนึ่งจาก หนึ่งพันสี่ร้อย คุณจ่ายเพียง
ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งกระปุกกินได้นานเท่าไหร่ครับแพร
หนึ่ง กระปุกนะคะ ถ้าทานวันละเม็ดได้ หนึ่ง เดือนเลยค่ะ
อ๋อ เท่ากับหนึ่งกระปุกก็หนึ่งเดือน นี่คือโปรโมชั่นเขาคือซื้อสามแถมหนึ่งก็เท่ากับสี่
ใช่
เท่ากับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่ค่ะ
บาททานในสี่เดือนติดต่อกันไป
ใช่ค่ะ
อ๋อไหนผมไหน
เลย
ใช่ค่ะ
พี่ขอดูขวดทีได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่พีเคก็
เอาแล้วข้างล่างข้างล่างข้างล่างนั่นแหละนั่นแหละ
อ่าพี่พีเคก็เก็บใส่กระเป๋าไปเลยนะ
<chuckles>
แกรู้ได้ไงเนี่ย
คะ อ่าน้องรู้ค่ะอ่าคุณผู้ชมค่ะรีบๆสั่งซื้อนะคะ จากเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ แล้วก็ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ
อืม
ซื้อสามแถมหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แม่ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณคุณแพรค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะค
ะ
<chuckles>
รับหนิง
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกับน้องเปาแล้วคุณแม่กันต่อค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่ง
กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
ให้ฉันงามดังนางบุษบาดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉาย
ชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉัน
บ๊ายบาย
นี่ค่ะ